วันนี้เด้อค่ะวันนี้จะมา ไป วัดจะ ไปทำบุญ เดี๋ยวเลยนี่จะ วัดเกาะแก้วเทพบันดาลค่ะ หลวงปู่เณรแก้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้จะพา พักการปลูกต้นไม้แล้วก็ไปทำบุญเด้อครับผม จะพาไปถวายเพล กับวัดเกาะแก้วเทพบันดาล วัดนี้จะมี ปู่ฤาษีที่เป็นอาจารย์ผมอยู่แล้วก็ปู่เณรแก้วครับผมที่นับถือเป็นครูบาอาจารย์เนาะ นี่ก็เราก็ใช้เดินทางประมาณ กิโลกว่าๆครับผมเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับผมแต่ว่าทางก็ค่อนข้างจะขรุขระในจักหน่อยครับผมต้องผ่านป่ายางเข้าไป แล้วก็ ข้างหน้านั่นก็ จะเป็นขรุขระเนี่ยเนาะครับ ซึ่งเดินทางมาจักหน่อยใกล้จะถึงวัดจะเป็นป่าปามเด้อครับผมนี่ครับ เข้าไปก็ ถ้ามาหน้าฝนก็จะขรุขระในจักหน่อยครับทางเส้นนี้จะบ่ราบเรียบปานใดเด้อครับคือว่า ธรรมดาแล้วถ้าเรามาทำบุญก็จะมี บททดสอบเราอยู่เสมอเนาะครับนี่ครับ เข้าไป จะไปทำการถวายเพลให้เพิ่นครับผมเพราะว่าพระอยู่นี่จะบ่ค่อยมีแม่ออกมา ทำเพลปานใดครับผมถวายเพลปานใดครับผม เพราะว่ามันจะอยู่ห่างไกลจากบ้านคนหลายเติบอยู่ครับผมนี่ครับเข้ามาจะเจอนี่ครับศาลาเพิ่นสร้างไว้นี่ครับผม แล้วก็จะเป็นบริเวณกว้างๆเนาะครับผมนี่ครับ มองภาพโดยรวมเนาะครับผม ครับเดี๋ยวจะพาไปแล้วก็ ไปถวายเพลเพิ่นแล้วก็จังค่อยสำรวจบริเวณนี้เนาะครับผมซึ่งมีรอยพระพุทธบาทแล้วก็มี คือจังรอยพญานาคไงล่ะครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการถวายเพลก่อนเดี๋ยวค่อย ไป
นาวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัตตายาอิวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทักขินาทินาสังกัมหิสุปฏิทิตาติคารตังหิตายัสสะทานาโสอุปกปติโสยติธัมโมจายานิทัสสิโตเปตานาปูชาจกตาอุลาลาภารัญจัก
สำรวจพื้นที่เนาะครับเนี่ย
มานุปาทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
พอเราถวายเพลเสร็จแล้วเราก็มานมัสการรอยพระพุทธบาทเนาะครับ จะมีรอยพระพุทธบาทอยู่ ตรงบริเวณ กลางวัดนี่แหละครับผมประมาณกลางวัด ซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทที่คงความสมบูรณ์ครับผม ค้นพบ โดย ปู่ฤาษีองค์หนึ่งที่เพิ่นจำอยู่วัดนี่แหละครับผมกับพระ ที่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสเด้อครับผม นี่ครับบริเวณนี้จะให้เบิ่งชัดๆครับผมจะเป็นรอยนิ้วชัดเจนเลยเด้อครับผม แล้วก็จะเป็นรอยบุ๋มลงไปเลยครับผมเดี๋ยวผม จะพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับผม ซึ่งบริเวณนี้เพิ่นกะ มี อันนี้เป็นหินเนาะครับผมเป็นหินที่ ต้นไม้กลายเป็นหินเนาะครับผมนี่ครับเพิ่นกะ ทำ ดอกไม้มาบูชา นี่ครับเพิ่นจะ ยังแบบอนุรักษ์แบบเป็นธรรมชาติครับผม นี่ครับผมจะให้เบิ่งชัดๆใกล้ๆเด้อครับผม นี่ครับ นี่ครับจะเป็นรอย คืออย่างนิ้วกดลงไปนี่ครับผม ซึ่งมีความสมบูรณ์ด้วยครับผมแต่ว่า ลักษณะเท่า รอยพระพุทธบาทเพิ่น ก็จะมีความงาม มีความยาวครับผม เป็นพิเศษครับผม นี่ครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมาจุดนี้ก็มาสักการะขอพรได้ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบริเวณอื่นๆเด้อครับผมรอบๆวัดเด้อครับผม ครับ บริเวณที่ อันนี้บริเวณทางหน้าแล้วเด้อครับผม จะเป็น พระพุทธรูป สระแบบธรรมชาติครับผม นี่ครับ นี่ครับสวยงามครับมุมนี้ครับผม
มีปลาด้วยนะ
ครับ
นั่งเล่นได้ด้วย
ปลาอะไรจ๊ะ
ปลามีขา
เหรอ
มีกุ้ง
มีกุ้งด้วยบ่
ใช่แล้ว
โอ้
กินกุ้ง
ครับซึ่งบริเวณนี้
เอ้ยพ่อ
เพิ่นล้อมไว้นี่ก็
แท้นี่เนี่ยพ่อมันเป็นกุ้งของแท้
จะเป็น บ่อน้ำเก่าครับผม
พ่อแม่
ที่เป็นโขดหินครับผม เดี๋ยวผมจะพา ไปเบิ่งบริเวณที่เป็น รูปใบโพธิ์ครับผมผู้ใดอยากทำบุญก็มาตรง บริเวณวัดแล้วก็ไปหา ปู่เณรแก้วครับผม เพิ่นก็ทำการสร้างศาลาอยู่ครับผมซึ่งเฮาก็มาร่วมบริจาคซึ่งปีกายนี่ผมก็มาเป็นเจ้าภาพกฐินให้ตรงบริเวณนี้แหละครับผม เนี่ยเพิ่น ทำการมุงแล้วครับผมนะครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึงก็ยังบ่ทันแล้วเนาะเพิ่นยังต้องการ ปัจจัย ในการทำบุญจำนวนหลายเติบอยู่ครับผม
พ่อนี่คืออะไร
ถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธาก็คือ
พ่อนี่คืออะไร
มาช่วยทำบุญเด้อครับผม
พ่อนี่คืออะไรเนี่ย พ่ออันนี้คืออะไร
ช่วยอย่าเก็บเอาเลยลูก เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเนาะบริเวณนี้มันจะอยู่บ่ไกลกันครับผมเดินมาถึงบริเวณนี้ก็จะเป็น นี่ครับลักษณะจะเป็นรูปหัวใจครับผมเพิ่นก็ทาสีทองล้อมไว้แล้วก็เอาไม้ล้อมไว้เพื่อ ป้องกันบ่ให้คนไปเหยียบไปย่ำเนาะครับผมนี่ครับมัน ใบโพธิ์นี่สวยงามครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง มีมาตั้งแต่ดุนๆหมดเลยครับผมนี่ครับมันจะเป็นบริเวณ ผมจะให้เบิ่งสายน้ำที่เวลาล้นมาแล้วก็จะไหลลงมานี่ครับผม นี่ครับ ไหลลงไปสู่แม่น้ำจนพุละครับผม นี่ครับ เห็นบ่ครับผมรอยที่ไหลออกมาจากใบโพธิ์นั่นจะเป็นร่องครับผมแสดงว่า มีการชะล้างมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วครับผมนี่ครับ จะเป็นร่องเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับ เป็นร่องที่สวยงามได้ครับผมนี่ครับ นี่ครับเป็นรูปหัวใจเห็นไหมครับผม ซึ่งผมมาเห็นที่แรกเนี่ยโอ้ยอัศจรรย์ใจครับผมคือ ธรรมชาติมันจะสร้างสรรค์ไว้ ให้เนาะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปต่อเนื่องกันครับ ไปเบิ่งรอยพญานาคเนาะครับนี่ครับเห็นบ่ครับผมมันจะเป็นรอยต้องใช้จินตนาการจังน้อยเนาะครับ มันจะเป็นรอยเหมือนท้อง ของงูใหญ่ครับผมนี่ครับเป็นเกล็ดช่วงท้องครับผมนี่ครับ ต้องสังเกตเบิ่งดีๆครับจังเห็นครับผม บริเวณนี้มันจะมีปู่ฤาษีผมเลยครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ผมนี่แหละครับผม เพิ่นก็ กราบไหว้สักการะ ขอพรได้ครับผมนี่ครับ นี่ครับเพิ่นจะสร้างเป็นคือจังอาสม เป็นคือจังธรรมนี่แหละครับผมบริเวณข้างหลังเนาะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อครับผมเด้อเพิ่นจะอยู่ทางในนี่แหละครับผม ครับเดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับ แต่ว่าผมจะพาเบิ่งแบบผ่านๆเด้อครับผมเพราะว่า เพิ่นหันบ่อยากจะ เปิดเผยตัวปานใดครับผมเพิ่นอยากอยู่สงบเนาะครับผมเพิ่น เป็นฤาษีเพิ่นมักอยู่แบบเงียบสงบครับผมนี่ครับ แต่ว่าผมมาหาประจำได้เพราะว่า ผมจะสนิทกับเพิ่นดีครับผมครูบาอาจารย์มีอหย่างผมก็จะมาปรึกษากับเพิ่นนี่แหละครับผมนี่ครับ พอมาถึงแล้วนี่ครับเพิ่นก็ติดลูกศิษย์ลูกหาอยู่เนาะคุยกันอยู่ครับผม เอาเป็นว่า เรามาสักการะบูชาไหว้ ตรง รูปปั้นตรง เป็นรูปเพิ่นดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่า เพิ่นบ่อยากเปิดเผยตัวเดี๋ยวจะไปทำ เป็นการแบบรบกวนสมาธิเพิ่นเปล่าๆครับนี่เดี๋ยวครับผมอยากให้เบิ่ง รูปที่เพิ่นบูชาอยู่ครับผมนี่ครับเห็นบ่เพิ่นบ่ครับผมมันนั่งอยู่นั่นแหละครับผม นั่นล่ะ <laughs> เบิ่งสำนันพอเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมจะมาเบิ่งบริเวณที่เพิ่นปฏิบัติธรรมเด้อครับนี่ครับผม บริเวณนี้เพิ่นก็มานั่งสมาธิประจำครับผมแล้วก็เป็นต้นไม้ที่เพิ่นปลูกไว้เพิ่นว่าเพิ่นปลูกได้10กว่าปีแล้วต้นยางเหล่านี้เพิ่นเอามาปลูกเองกับมือครับผมนี่ครับจะให้เบิ่งสถานที่เพิ่นปฏิบัติธรรมเนาะแล้วก็เพิ่นจะปฏิบัติธรรมคือจังพระนี่แหละครับผมเป็นฤาษีก็ปฏิบัติ ทำศีลทำจิตทำสมาธิคือจังพระนี่แหละครับผม นี่ครับให้เบิ่งบริเวณข้างนอกเนาะครับผมเอาเป็นว่า ขอพอสำนี้เด้อครับเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปของผมเด้อครับสวัสดีครับ